พุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมทางภะคะวันตังอภิวาเทมิ สวากขา อนุโมทนากับพวกข้าพเจ้าด้วยเถิด เป็นที่พึ่งแก่มหาอุสีด้วยเถิด อุกาสะ
ข้างล่างมันลึกอยู่นะครับ
ขอขอบพระคุณท่านเทวดาตลอดทั้งรุกขเทวดาสาธุเดิม
เสาธงชัย แล้วก็จุดที่ 2 ก็คือภูหงอนไก่นะคะ แล้วก็อีกจุดหนึ่งก็คือเขื่อน
อยู่บนเส้นเขาภูหงอนไก่มีความลึกประมาณ 1 เมตร กว้าง 1 เมตร มีน้ำตลอดปี
2568 สุภมัสดุจันทรคติตรงกับขึ้น 6 ค่ำเดือน 6 นะโม นมัสสิตวา ข้าแต่พระศรีตีพิษพิสิทธิสุนทร น้ำหอมที่บริเวณโต๊ะเครื่องไหว้นะครับ
ยามูเล สักยานัง นันทิวัฑฒโน มโนกัมมัง ปะณิธิเต ปะทักขิณา ปะทักขิณา กายกัมมัง วาจากัมมัง ปะทักขิณัง มูเล สักยานัง นันทิวัฑฒโน เอวังตวัง
ธรณี นะมะพะทะ ทุติยัมปิ ธรณี นะมะพะทะ ตติย
เชิญครับ ร่วมเป็น
มีทั้งคนเสียใจและดีใจคือ